เรามาตามเก็บภาพผลงานของวียอนเซ่นะคะ จากผู้ป่วยฟอกไตสวัสดีค่ะ คุณพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อชื่อหยังค่ะ
ชื่อนายบุญเพ็งศิลานี่ครับ อายุ 59 ปี แต่ก่อนผมก็ไปฟอกไตมาเป็นเบาหวานแล้วก็มาเป็นไต เป็นหวานเลยไปเป็นไตก็เลยไปได้สมุนไพรน่ะวียอนเซ่น่ะมากินปุกที่แรกผมก็ย่างเลยปุกสองแลนเลยทำงานเลย สมุนไพรตัวนี้คนดีอีหลีอย่าไปค้นตัวได้ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนี่ผมประสบด้วยตัวผมเอง ตะกี้ผมได้ยินแต่คนเว้าผมบ่เชื่อให้กูกินเองกูลองเอง ผมก็เลยลอง ผมกินหมดหกปุกแล้ว
ตอนนี้หน้าตาสดใสขึ้นบ่ค่ะ
แล้วนี่ก็สดใสขึ้นไปหาหมอหมอก็ว่าเป็นบ่าวหมอว่าเท่าใดแล้ว คุณพ่อเดี๋ยวนี้51ไปเอิ้น51จั่งใดผม59สิเขาได้เงินผู้เฒ่าแล้ว ผมก็เลยบอก โอ้ยสมัยหน้าตาสดชื่นเนาะแข็งแรงเนาะเอาซั่นเลือดลมก็ดีเลือดก็42คือคนบ่ไข้บ่ป่วยนี่ คุณหมอก็ท้วงว่า เป็นคนละคนละซุ่มฟอกน้ำกันนะเขาเจ้าขึ้นไปฟอกกันแก้ล่อขึ้นฟอกแล้วลงมาก็ย่าง ผมลงจากเตียงผมก็ย่างเสยร้องเพลงเสยฟอกกลับมาผมก็ไปทำงานคือคนปกตินี่แหละครับ ร่างกายแข็งแรงเฮ็ดให้เฮากระชุ่มกระชวย กินนะครับ ผู้ใดป่วยอย่าไปเสียดายมัน มีเงินซื้อกินอย่าไปว่าเสียดายแนมเฒ่าๆอะไปกะแก่มากะแก่ผมไปกะย่างมากะย่างซุมื้อผมก็ขี่มอไซค์ไปเองเรียกก็ขับรถไปเองขี่มอไซค์ไปคือคนธรรมดานี่คือคนบ่ไข้บ่ป่วยแล้วก็ฮึดสู้ขึ้นมาอีกว่า ผมว่ากับหมอว่า80เดี๋ยวบ่ว่าแต่80คุณพ่อแต่90คุณพ่อก็สิได้มันบ่คือคนป่วยคุณพ่อบ่คือคนป่วยซุ่มเขาฟอกอยู่โรงพยาบาลเขาท้วง แต่ว่าผู้ใดเป็นอยากให้กินอย่าไปเสียดายมันเงินน่ะ
อันหมู่เพิ่นที่ไปฟอกนำกันเพิ่นว่าจั่งใดแน่ค่ะ
หมู่เพิ่นสิไปฟอกนำกันมานำกันสองคนผู้หนึ่งคือแข็งแรงผู้หนึ่งคือบ่แข็งแรงนั่นก็เพิ่มเลือดทุกเดือนเพราะว่าจอเลือดเขาสิเช็คเลือดทุกเดือนนั่นก็เพิ่มเลือดเดี๋ยวก็เลี้ยงเดี๋ยวก็วินเดี๋ยวก็ปวดหัวปวดท้องเดี๋ยวก็ได้ยู่ล้อแก้ล้ออยู่หั่นแต่ผู้บางคนผมบอกเพิ่นก็ย้านเพิ่นเลยว่าย้านหยังแต่ข่อยก็เป็นคือกันข่อยก็ฟอกคือกันข่อยคือบ่ย้านตายข่อยก็ตายแล้วตัวข่อยกินมาหกปุกแล้วผมก็กินเดือนละปุกเช้าเม็ดแลงเม็ดตามที่เพิ่นสั่งล่ะแต่รู้สึกว่ามีลูกฮึดลูกหยังบ่ท้อบ่แท้เนาะแต่กี้โอ้ยย่างบ่ได้แล้วย่างในเดินเฮียนก็ย่างบ่ได้เกี่ยวใส่ก็งอนซุมื้อไปฟอกกลับมาก็ไปทำงานคือคนบ่ไข้บ่ป่วยนี่ไปฟอกเขาก็แก้ล้อขึ้นลงมาเขาก็แก้ล้อลงผมก็ย่างเสยก็สะออนผมอยู่เด้เขาเจ้าก็สะออนผมมาเล่าคือแข็งแรงเด้ว่าซั่นห้วยลองยาตัวนี้เบิ่งเด้อสมุนไพรเพิ่นนี่เยี่ยมอีหลีมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน
อ๋อ
กินครับกินกินอย่าไปว่าเสียดายเงิน
ดีใจนำเนาะค่ะคุณพ่อ สุขภาพแข็งแรงขึ้นหน้าตาก็สดใสขึ้น
สดชื่น หมอจนว่าท้วงว่า51แล้วบอกห้วยผม59ผมสิได้เงินผู้เฒ่าได้ปีหน้าผมก็ได้เงินผู้เฒ่าเลยว้ายหนูแล้วว่ามัน51อยู่เนาะเบิ่งในแดงอองตองอยู่เลือดก็ดีเลือดก็ดีคนบ่ป่วย42ร่างกายแข็งแรงหมอยังย่องรุ่นเดียวกับผมเข้าพร้อมกันน่ะเขาเจ้ายังได้ล้อแก่อยู่
โอ้
ผมนี่ตึงตังตึงตัง ตื่นขึ้นก็ตี 3 ตี 4ก็ออกไปปฏิบัติการถนน มื้อใดไปฟอกก็ไปฟอก ฟอกกลับมาก็ไปทำงานเจ้าของ
คุณพ่อเฮ็ดงานหยังคะนี่
ทำงานเป็นพนักงานกวาดถนนอยู่เทศบาลยางตลาดนี่ล่ะ เป็นพนักงานกวาดถนนเทศบาลแข็งแรง
หมู่บ่ตกใจบ่ว่าคือ
หมู่ตกใจหมด ย่างเข้าไปในเทศบาล หัวหน้าก็ย้องว่า เอา อ้ายคือแดงองค์ตรง ทีมงานก็ว่า ลาวคือแดงองค์เติงขึ้นแล้ว แล้วซุมสิมาเยี่ยมผมน่ะ อสม. ว่า บอกเมียผมทำใจไว้แล้ว ว่าซั่น เดี๋ยวนี้เขามาว่ามีแต่หมู่เฮาที่ตายก่อนลาวหั่น ซุมมาเยี่ยมบอกเมียผมทำใจแล้ว บอกลูกบอกเต้าผมทำใจ ซุมื้อนี้กลับเป็นคนละคนเลยว่าหมู่เฮาล่ะสิไปก่อนลาว เบิ่งนะ ลาวแดงองค์ตรงอยู่ ลาวบ่ตายดอกว่าซั่น มีแต่หมู่เฮาล่ะสิตายว่าซั่น ซุมไล่เลี่ยกัน ซุมหลัก 5 หลัก 58 59 เขาเจ้าเป็น อสม. เขาเจ้ามาเยี่ยม ซุมพี่น้องทางเมียก็ว่าบอกให้เมียผมทำใจ เดี๋ยวนี้ลาวว่าลาวสิตายก่อนผมแล้ว มาเห็นสภาพผมแล้ว มันบ่เป็นตาตายแล้ว ลาวว่า
โอ้ ดี
ดี ยอมรับว่าดี สมุนไพรตัวนี้เยี่ยมอีหลี นี่ล่ะ ผมรอดตายมาจากตัวนี้ละ
ขอบคุณวียอนเซ่ของบริษัทอยู่สุขนะคะเนาะ
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ